哒哒哒哒哒哒，嘟嘟嘟嘟嘟嘟，哒哒哒哒。
อาจารย์ คุณอารมณ์ไม่ดีเหรอคะ
ได้กินได้ดื่มได้แช่ออนเซ็นผมอารมณ์ดีมาก ส่วนคุณได้คุยกับไอดอลดีใจมากสินะ
อืม ก็ดีค่ะ งั้นฉันกลับก่อนนะคะ
คุณจะไปไหน
ก็สถานีขนส่งค่ะ โรงแรมหรูขนาดนี้ฉันจ่ายไหวที่ไหนกันน่ะ อาจารย์โจ้ชวนสนุกกับการพักร้อนนะคะ ฉันจะพยายามไม่รบกวนคุณ โอ้ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วอืมของชิ้นนี้รบกวนคุณเอาไปให้อาจารย์เจียงด้วยนะคะ
คุณยังให้ของขวัญเขาอีกเหรอ แล้วของผมอะ
นี่ไม่ใช่ของขวัญนะ จะพูดให้ถูกนี่ก็คือของของอาจารย์เจียง ฉันได้มาจากอาจารย์เซี่ยนะ เออ
อ๋อ
งั้นฉันกลับนะ
นี่เดี๋ยวก่อนหึสวัสดีครับ ขอห้องหนึ่งห้องลงในบัญชีผม
อ๋อขอโทษค่ะเมื่อครู่ห้องสุดท้ายของพวกเราถูกจองไปแล้วล่ะค่ะ
เอออืม ถ้างั้นคุณพักที่ห้องผมแล้วกัน
ไม่เอาไม่เอา ฉันนั่งรถไฟกลับเองดีกว่า
คิดอะไรอยู่ ผมอยู่ห้องเดียวกับเจียงหยี่เฉิง คุณพักที่ห้องผม
เออ แบบนั้นไม่ค่อยดีมั้งคะ
ไม่ต้องพูดมาก ผมไม่อยากให้บอกอของผมต้องเหนื่อยตาย ออกเงินให้คุณพักร้อนหนึ่งวัน
อืมงั้นก็ได้ ขอบคุณอาจารย์โจ้ชวนค่ะ อืมว้าวอืมใครคะ
สวัสดีค่ะ room service ค่ะ นี่คือชุดสำหรับออนเซ็น
โอ้
แฟนของคุณไปซื้อมาเอง โทรบอกให้เรานำมาส่งให้คุณโดยเฉพาะค่ะ
อาจารย์โจ้ชวน เออไม่ค่ะไม่ค่ะเขาไม่ใช่แฟนของฉันน่ะ
ออนเซ็นโรงแรมอยู่ชั้นล่าง คุณพักผ่อนให้เต็มที่มีความสุขนะคะ
อืมขอบคุณค่ะ อืม สบายจังเลยอะ อืมอืมอืมฮะ ในที่สุดวันนี้ก็ได้เจออาจารย์เจียงอี่เฉินที่ฉันชอบมาเจ็ดปี ทันทีที่เขามองมาที่ฉันอดไม่ได้ที่จะจินตนาการว่าถูกลิขิตให้ทะลุมิติไปละครโทรทัศน์ร้อยตอน
ทะลุมิติเหรอ ไม่กลัวว่าเป็นการผจญเคราะห์กรรมร้อยตอนเหรอ
เรื่องต่อสัญญาคิดว่าคงหมดหวังแล้ว งานของฉันใกล้จะปลิวหายไปด้วย ยังจะห้ามไม่ให้ฉันคิดเรื่องที่มีความสุขอีก เทียบกับคำพูดลมๆแล้งๆ ใครจะต้านเลขเจ็ดหลักของซินตุ้นไหว ตอนนี้ลองคิดดูก็มีแค่เจ้าชวนเท่านั้นแหละที่โง่ ยอมเซ็นสัญญาอัปยศอย่างนั้น
เฮ้ย
อาจารย์ ทำไมคุณอยู่ที่นี่อะ
โอ้ ไม่ใช่สิ นี่ออนเซ็นบ้านคุณหรือไงทำไมผมจะมาไม่ได้อะ
อืม
นี่ เมื่อกี้จับโทรศัพท์ส่งข้อความหาใครเหรอ แฟนเหรอ
อาจารย์เจ้าชวนคะ เหมือนว่านี่จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
วันนี้ได้เจอเจียงอีเฉิงดีใจขนาดนี้ ตอนเซ็นกับผมไม่เห็นจะทุ่มเทแบบนั้นเลย ขาดแค่หลังเลือดเพื่อศรัทธาแล้วสิท่า
คุณคงไม่ได้กังวลว่า ถ้าฉันเซ็นสัญญากับอาจารย์เจียงจริงๆ จะเอ็นเอียงไปทางเขาใช่หรือเปล่า วางใจได้สำหรับฉันและพวกคุณสองคนล้วนเป็นสิ่งล้ำค่าของฉัน ทำอะไรอ่ะ
จ้องคุณสามสิบวิดูว่าคุณโกหกหรือเปล่า
เออคือฉันเปล่าโกหกนะ
คุณจะหน้าแดงทำไม
หน้าแดงที่ไหนกันน่ะ
คิดถึงเจียงอีเฉิงใช่ไหม
ฉันเปล่าสักหน่อยอะ
สาวน้อย ต้องรู้จักชั่วดี ถึงเวลาโดนจับไปขายยังช่วยคนอื่นนับเงินอีก นอกจากผม ใครจะเซ็นสัญญากับสำนักพิมพ์หยวนเย่
คุณถอยไปเลย อาจารย์ คุณเป็นอะไรอะ
อืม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 ผมผมรู้สึกร้อนนิดหน่อย ผมแช่เสร็จแล้ว ผมจะไปแล้ว ผม บ๊ายบาย
ดีจังเลย กลับดีๆนะคะ
อืม
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมอืมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บ๊ายบาย
วันแรกที่ทำงานกับไอดอลอารมณ์พลุ่งพล่านรู้สึกตื่นเต้นกาแฟยังอร่อยขึ้นเป็นกองเลย
ฮะ ทำงานก็ใช้ห้องประชุมสิดื่มกาแฟอะไร เรื่องนักวาดหนังสือเล่มใหม่ของผมหาได้หรือยัง อืม ดีมากดื่มกาแฟกับเจียงอีเฉิงไม่ตอบข้อความฉันใช่ไหม ประชุมคุยงานวันแรกกับไอดอลเป็นยังไงบ้างทำหนังสือให้โจ้ชวนและเจียงอีเฉิงพร้อมกันจะลำเอียงไม่ได้นะ
ฉันเป็นคนยุติธรรมนะพยายามหานักวาดให้โจ้ชวนอยู่
ดีมาก ข้อความของจิ้งจอกหนุ่มเธอตอบกลับทันที
นายว่าเทพหญิงรังใหม่ที่นายเคยเขียนบทความให้เป็นยังไง
ถ้าหมายถึงรังไหมที่ลืมบุญคุณนั่นเหรอคิดให้ดีนะ
อืม อาจารย์โจ้ชวนดูถูกรังไหมมาตลอด ถ้าเสนอเรื่องร่วมงานกับเขามันจะ เฮ้ยช่างเถอะไม่สนแล้วถามก่อนค่อยว่ากันอาจารย์โจ้ชวนคะขอโทษนะคะที่ตอบช้าคุณว่ารังไหมเหมาะสมไหมคะแม้ว่าเธอจะเป็นนักวาดระดับล่างแต่นักวาดสไตล์โบราณที่มีคนติดตามในเว่ยป๋อมากกว่าหนึ่งล้านคนแบบเธอมีแค่ไม่กี่คนอาจารย์โจ้ชวนช่วยลดตัวลงมาให้เธอได้อุทิศตัวเพื่อหนังสือเล่มใหม่ของคุณได้ไหมคะเรื่องติดต่อฉันรับผิดชอบเองคุณไม่ต้องออกหน้าเลยค่ะ
ใส่หัวไป
เฮ้ย